สวัสดีคุณผู้ชมครับนะครับคลิปนี้จะพามาเปลี่ยน หลอดไฟถอยหลังนะครับของรถเก๋งนะครับ Suzuki Swift นะฮะเนื่องจากว่าหลอดขาด มาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ก็ไปได้หลอดไฟนะครับ หลอดไฟจากร้านขาย เครื่องมือช่างทั่วไปนะครับก็ซื้อมาก็ไม่แพงนะครับประมาณ20กว่าบาท นะเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน ด้วยตัวเองครับ สำหรับวิธีถอดโคมของรถรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีทั้งไฟเลี้ยวไฟถอย แล้วก็ไฟหรี่นะครับอยู่ในโคมเดียวกันนะตัวนี้จะมี น็อตอยู่เพียง2ตัวเท่านั้นนะครับในการถอด ก็ไม่ยากนะครับตัวนี้ก็หา ไขควงนะครับ มาหมุน นะครับสกรูที่ยึดโคมติดกับ ตัวถังรถนะฮะให้ ออกก่อนนะครับมีอยู่2ตัว หลังจากถอดสกรูเสร็จนะครับให้ดันโคมออกไปด้านนอกนะครับเพราะว่าในตัวโคมนี้จะมี หมุดนะครับ ยึดโคมติดกับตัวถังรถอยู่2จุด ครับก็จะมีหมุดยึดอยู่นะครับด้านบน1จุดนะครับตัวนี้จะยึดติดกับตัวถัง แล้วก็ จะมีตัวด้านล่างนะครับ อีก1จุดอีก1ตัวนะครับ วิธีถอดก็ดันออกมาทางด้านข้างรถนะครับถ้าเราถอดสกรู ยึด2ตัวแรกนั้นเสร็จเรียบร้อยก็ดันออกมา ข้างนอกนะครับ ต่อไปก็ทำการถอดหลอดไฟนะครับที่ขาดนะครับออก ตัวนี้ก็หมุนนะครับมันจะมีสลักล็อกนะฮะตัวนี้สามารถมองผ่าน กระจกของโคมเข้าไปได้ว่าสลักมันล็อกตรงร่องไหนก็หมุนออกนะครับ หมุนออกก็ทำการเปลี่ยนหลอดได้เลยตัวนี้จะเป็นหลอดเขี้ยวนะครับ หลอดเขี้ยวเวลาใส่หรือว่าเวลาถอดก็ต้องกดแล้วก็หมุนนะครับสำหรับ หลอดไฟ ถอยหลังก็ นำหลอดใหม่นะครับเข้ามาเปลี่ยนได้เลย เมื่อเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ ทดสอบนะครับ ว่าไฟติดหรือไม่นะครับ แล้วก็เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการซื้อ หลอดไฟถอยนะครับ มาเปลี่ยนเองที่บ้านนะครับ ก็ไม่ยากนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ก็คุณผู้หญิง ก็สามารถทำได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชม นะครับ คงต้อง ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ